สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันจันทร์ที่ เจ็ด มิถุนายน สองห้าหกสี่ วันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปรับตัว เพิ่มขึ้นต้องบอกเลยว่า โอ้โห วิ่งไปถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า จุดถือว่าเป็นจุดสูงสุดนะ แต่ก็ลงมาปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสองจุดห้าเก้า จุด ถือว่าวันนี้ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียงแค่ หนึ่งจุดศูนย์หก จุดเนี่ยเองถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย ถือว่าก็ธรรมดาในเมื่อยังไม่มีข่าวสารอะไรที่บอกว่าเป็นปัจจัยบวกต้องบอกว่าก็เล่นเล่นกันในกรอบเล็กๆเนี่ยฮะแบบน่ารักน่ารักตรงแนวรับแนวต้านกันไปตรงจุดนี้ ซึ่งวันนี้เองพูดถึงเรื่องของราวของในประเทศนะเรียกว่า ทุกคนให้ความสนใจหรือให้น้ำหนักข่าวเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในประเทศถือว่าเป็นการปูพรมเป็นครั้งแรกนะเรียกว่าตอนนี้เองทางด้านของ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะก็มีการไปตรวจเยี่ยมให้ให้การให้บริการฉีดวัคซีนนะครับและทักทายประชาชนที่มารับบริการที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อนะสถานีกลางบางซื่อเรียกว่ามีการกล่าวภายหลังการตรวจเยี่ยมว่านะฮะวันนี้เป็นการเปิดให้บริการฉีดวัคซีนพร้อมกันทั่วประเทศนะเนื่องจากได้รับวัคซีนล็อตล็อตใหม่เข้ามาเนี่ยในเดือนมิถุนายนซึ่งรัฐบาลต้องบริหารจัดการกระจายวัคซีนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันโดยทุกโดยทุกจังหวัดจะต้อง ได้รับ ได้รับตามสถานการณ์แต่ละพื้นที่ขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนของการฉีดเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะเบื้องต้นฉีดไปแล้วกว่า สามจุดห้า ถึง สี่ ล้านโดสนะทั้งแอสตราแอสตราเซเนกาและก็ซิโนแวคนะซึ่งจากนี้จะต้องมีการบริหารวัคซีนให้เป็นรายสัปดาห์และมีการกระจาย ไปยังจุดวัคซีนนี้ต่างๆนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่ารัฐบาลมีการตั้งเป้าหมายนะในการฉีดวัคซีนให้ได้ สิบห้า ล้านโดสต่อเดือนหรือประมาณเดือนละ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชาชนทั้งหมดนะต่อเดือนนะเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้ในขณะเดียวกันเรื่องของการเปิดประเทศนะครับเรียกว่าภูเก็ต Tourism หรือว่า Sandbox หรือซึ่งจะเริ่ม วันที่หนึ่งนะเรียกว่ากรกฎาคมนะก็จะเป็นสัญญาณเป็นเริ่มนับสัญญาณหรือว่าเข้าดาวกันไปแล้วนะตรงจุดนี้ในส่วนของตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับทางด้านของศูนย์บริหาร สถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือศบคมีการรายงานนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน สองพันสี่ร้อยสิบเก้า รายนะ ถือว่าเรียกว่าทรงๆ ถือว่าเป็นอยู่ในจุดที่ว่าไม่ได้มีแบบว่าการสร้าง นิวไฮ ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเรื่องราวของตลาดหุ้นต้องบอกเลยว่าทุกทั่วโลกนะเรียกว่าให้ความสำคัญเกี่ยวกับตัวเลขของเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งวันนี้ทางด้านของกระทรวงแรงงานสหรัฐก็มีการรายงานตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับ เดือนพฤษภาคมนะของสหรัฐนี่ปรับตัว ขึ้นสู่ระดับ ห้าจุดห้าเก้า แสนล้านตำแหน่งต่ำกว่าที่ตลาด คาดการณ์กันไว้ในขณะเดียวกันด้วยว่าตัวเลขที่ทุกคนให้ความสนใจหรือให้มาโฟกัสกันก็คือในวันที่ สิบ นี้นะครับทางด้านของจะมีการรายงานตัวเลข ซี พี ไอ นะเดือนพฤษภาคมของสหรัฐซึ่ง consensus เนี่ยคาดว่าจะอยู่ที่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโตจากเดือนก่อนที่อยู่ที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจะ สนับสนุนการตัดสินใจของเฟดในการพิจารณายุตินโยบายผ่อนคลายที่ว่ากดดันต่อสินทรัพย์เสี่ยงนะครับในขณะเดียวกันวันนี้เองท่านของสำนักงานศุลกากรของจีนนั้นมีการเปิดเผยว่ายอดส่งออกเดือนพฤษภาคมของจีนปรับตัวขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ยอดนำเข้าเดือนพฤษภาคมเนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจจีนยังคงฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะทั้งนี้จีนมียอดเกินดุลการค้าเดือนพฤษภาคมที่ระดับ สี่จุดห้าห้าสาม หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะซึ่งข้อมูลทางด้านของสำนักงานศุลกากรของจีนนะเรียกว่ามีการระบุว่ายอดนำเข้าที่ขยายตัว ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะในเดือนพฤษภาคมนั้นนะทำให้สถิติการขยายตัวเร็วที่สุดนับตั้งแต่เดือนมกราคม สองห้าห้าสี่ นะครับนี่คือเรื่องราวหรือเป็นตัวเลขต้องบอกเลยว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับซึ่งตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการ เป็นที่เรียบร้อยแล้วดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสองจุดห้าเก้า จุดเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดศูนย์หก จุดคิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย แปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าจุดเก้าสี่ ล้านบาทในขณะเดียวกัน ห้า หลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันมากสุดประจำวันนี้อันดับ หนึ่ง K-Bank ราคาหุ้นปิดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาท เพิ่มขึ้น สองบาทห้าสิบ คิดเป็น สองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ สามพันหกร้อยหกสิบเจ็ดจุดสองแปด ล้านบาท อันดับที่สองนะครับ ปตท.ราคาหุ้นปิดที่ สี่สิบเอ็ด บาท ห้า สี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปดสอง ล้านบาท ตัวที่สามนะครับ โอ อาร์ ราคาหุ้นปิดที่ สามสิบเอ็ด บาท ลดลง ยี่สิบห้า สตางค์ คิดเป็น ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย โอ อาร์ วันนี้อยู่ที่ สองพันสามร้อย สองพันสามร้อยสี่สิบสามจุดสามสาม ล้านบาท หลักทรัพย์ที่สี่นะครับ บ้านปู ราคาหุ้นปิดที่ สิบสี่ บาท ลดลง สามสิบ สตางค์ คิดเป็น สองจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ สองพันหนึ่งร้อยสิบหกจุดสามห้า ล้านบาทนะครับ ในขณะเดียวกันทางด้านของ ตัวที่ห้านะครับ เอส ซี บี นะครับ เรียกว่าราคาหุ้นปิดที่ หนึ่งร้อยสองบาทห้าสิบ สตางค์ ลดลง หนึ่ง บาท คิดเป็น ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมูลค่าการซื้อขายของ เอส ซี บี วันนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน แปดร้อยสิบหกจุดสี่สาม ล้านบาทนะครับ ถือว่านี่คือ ห้า หลักทรัพย์ที่มีการซื้อกันมากที่สุดประจำวันนี้เรียกว่าทิศทางแนวโน้มวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ผมจะต่อสายไปถึงอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์กูรูประจำรายการสักครู่ครับ
ครับท่านบก
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เป็นยังไงบ้างวันนี้เป็นยังไง
อ๋อ วันนี้ก็ขึ้นไปไกลสูงสุด หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า จุด แล้วก็โดนขายมาปิดตรงหนึ่งพันหกร้อยสิบสอง
อืม
จุดครับอาจารย์ บวกแค่หนึ่ง หนึ่งจุดนิดๆ
อ๋อ อันนี้ก็มีอาการแนวแนวว่าเปิดไฮปิดโลนะ
<laughs> ครับผม
ก็เป็นลักษณะนี้หลายตัว แสดงว่าบรรดาเดทเทรดนะที่เล่นวันเดียวก็มาแล้วล่ะนะเห็นบรรยากาศคึกคักกระฉับกระเฉงก็มาแต่ส่วนใหญ่มานี่ก็น่าจะโดนนะนะว่าตอนเช้าเจ้ามือดันปุ้งขึ้นไปใช่ไหมดันปุ้งตาม
<laughs>
ก็ปรากฏว่าช่วงท้ายๆเนี่ยสี่โมงเย็นแก๊ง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 นะก็ดูทรงน่าจะเป็นอย่างนี้มั้งเท่าที่ดูนะวันนี้นะ
ครับผม
แล้วก็คนหลายๆตัวก็อาการทรงอย่างนี้นี่เท่าที่ดูนี่อย่างอะไรซุปปงซุปเปอร์เนี่ยจุดขึ้นมาเล่นตอนเช้าวอลุ่มหนาใช่ไหม
อืม ครับผม
แถวบาทหกตังค์เนี่ยก็ตามกันปรากฏว่าตามกันไปติดๆนะเพราะว่าติดแล้ว
<laughs>
จนท้ายก็มาปิดโลออรี่นี่ตอนเช้าไปโน่นเลยดิเท่าไหร่แถวสิบบาทใช่ไหมตอนเช้าอ่ะอืมเดี๋ยวส่งประมาณนี้แล้วโนดชนะอะไรเงี้ยไปแรงนะแต่จะเป็นหุ้นประเภทว่าอ่ามาแนวแนวพวก property อะไรเงี้ยก็มากันนี่วันนี้อย่างอะไรเนี่ย แอล พี โอ แอล พี เอ็น เลยลักษณะนี้นะก็แสดงว่าเป็นวอลลุ่มประเภท trading วันเดียวนะ
อืม ครับผม
แล้วก็ปลากรอบแกว่งนี่ก็รู้สึกเล่าให้แฟนรายการของพวกเราฟังนี่ตั้งแต่วันศุกร์นะว่าคงจะแกว่งกันอยู่ประมาณนี้
<chuckles>
ขึ้นไปก็คงไม่เกินแต่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ลงมาก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบ ไม่ไม่ต่ำกว่านี้นะวันนี้ก็เลยเออดึงขึ้นไปตอนเช้ากันเรียกว่าแนวต้านลงมาก็แนวรับอะไรประมาณนี้นะ
อืม ครับผม
เออพรุ่งนี้เอาใหม่ถ้ายังไม่เข็ดก็ว่ากันใหม่นะผมก็มีรายการโยกเนี่ยโยก
<laughs> เขย่าน่าดูเลยนะอย่างงี้นะ
เออผมก็เลยบอกว่าอย่างนี้ว่า เงินฟรีในตลาดหุ้นไม่มีหรอกนะ เราไปฟังมาจากไหนคนเทรดหุ้นเนี่ย ไอ้ที่ว่าแบบ รอดมาแล้วก็รวยเป็นพันล้านหมื่นล้านเนี่ย
<laughs>
ผมฟังเอาพวกพวกเพื่อนฝูงรักใคร่ชอบพอกันพวกเกียร์ป๋องเนี่ย พวกพี่ยักษ์เจ๊สีฟ้าดรนิเวศไม่มีใครบอกว่าแบบรวยมือเปล่าจากเสียมือเปล่าสักคนนะ เออ แต่ว่าเขาโอ้ยไม่มีอะไรเลยก็มาใช้ฝีมือมนต์คาถา เสร็จแล้วก็เสกเขาอยู่ในตลาดทุนเนี่ยตอนนี้รวยแล้วร้อยล้านนี่ไม่ไม่เคยได้ยินนะไม่มี
<laughs>
ผมฟังพวกนี้มีแต่ว่าโอ้ยต้อง ไม่ได้เล่นไม่ได้ง่าย นั่งดูหุ้นดูข่าวดูพอร์ตหลังกดหลังแข็งทั้งวี่ทั้งวัน นะแล้วก็
อืมครับผม
ต้องมีทุนมีรอนมาลงแล้วต้องศึกษาหาความรู้ ข้อมูลข่าวสารก็ต้องดูเป็นประเมินมูลค่าก็ต้องดูออก นะแล้วก็กราฟเกิร์ฟก็ต้องดูให้เป็น นะอะไรต่างเนี่ยไอ้บอกว่าเราจะมาจั่วเอาเริ่มได้ตังค์มาใช้ฟรีไม่มีนะ แต่ว่าถ้าถ้ายังคิดว่า อยากได้ตังค์ใช้ฟรีก็เอาสิเอาสักสามสี่วันเนี่ย นะก็เดี๋ยวก็รู้เรื่องนะ
อืมครับผม
คนก็มาตลาดวันนี้มาไม่น้อยนะมาแล้วก็ไปแล้วแล้วก็บอกแล้วก็บ่นก่อนไปด้วยมันบ่อนการพนันชัดๆก็
<laughs>
บ่อนเอง <laughs> นะก็ประมาณนี้ท่านวกรนะ ภาพบรรยากาศมันก็มันฟ้องเป็นทำนองนั้นในวันนี้นะครับครับผม
ได้ครับอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม นะนั่นคือมุมมองของอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะเรียกว่าก็เล่นกันในกรอบนี่นะฮะ หนึ่งพันหกร้อยสิบจุดหนึ่งพัน หกร้อยยี่สิบห้า จุดเรียกว่าเวียงกันไปเวียงกันมากดดันกันไปกดดันกันกดดันกันไปกดดันกันมาในจุดนี้นะนั่นคือมุมมองของกูรูท่านแรกนะมาสู่กลุ่มมุมมองของกูรูท่านที่สองนะครับคุณกรพัฒน์วรเชษฐ์นะฮะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ โนมูระพัฒนสินจำกัดมหาชนวันนี้มาให้ทัศนะมุมมองต้องบอกว่ามองกันแบบว่าทั้งวีคเลยนะทั้งสัปดาห์นะครับคุณกรพัฒน์เองบอกว่าดัชนีน่าจะแกว่งตัวในกรอบนะโดยมีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด จุดถึง หนึ่งพันหกร้อย สามสิบเก้า จุดสำหรับแนวรับนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย จุดถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดนะซึ่งกลยุทธ์เองนะไว้จะพิชิตหุ้นอย่างไรนะฮะคุณกรพัฒน์บอกเลยว่าต้อง selective buy เอ้ย selective selective รายกลุ่มนะฮะเน้นเกี่ยวกับพวกเน้นบริษัทที่มี earning นะแล้วก็บวกกับ global play นะฮะเรื่องพวกหุ้นในกลุ่มของพวกพลังงานปิโตรเคมีนะครับกลุ่มโภคภัณฑ์นะฮะกลุ่มส่งออกและกลุ่มประกันนะครับและกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากมาตรการจากภาครัฐในขณะที่ยังมีการคงน้ำหนักการลงทุนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนหุ้นที่เป็นดาวเด่นสัปดาห์นี้นะครับคุณกรพัฒน์บอกเลยว่าให้ตัวของ K-Bank เซเป้นะแล้วก็อิชิตันนะครับนี่คือกูรูท่านที่สองเรียกว่าให้กันแบบว่าทั้งสัปดาห์นะว่าเขามองตลาดหุ้นต้องบอกว่าแกว่งในกรอบนะตรงจุดนี้มาสู่กูรูท่านที่สามนะเป็นของแถมนะฮะก็เล่ามาเลยนะในส่วนของฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์คันทรีกรุ๊ปนะจำกัดมหาชนนะเขาก็บอกว่าเชื่อว่าดัชนีในสัปดาห์นี้น่าจะปรับตัวขึ้นนะเรียกว่าวิ่งอยู่ในกรอบ หนึ่งพันหกร้อย จุดถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จุดนะครับซึ่งกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยยังคง แนะนำให้ถือพวก domestic play นะฮะต่อเนื่องนะเพื่อรองรับปัจจัยบวกจากการค่อยๆนะครับผ่อนคลายกับมาตรการรวมถึงการเชื่อว่าครึ่งปีหลังจะได้เห็นการเปิดรับ ต่างชาตินี่มากขึ้นนะส่วน นักลงทุนที่ยังไม่ได้สะสมนะให้เน้นไปยังหุ้นที่ laggard นะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของหุ้นกลุ่มของแบงก์ก็คือ K-Bank ศูนย์การค้า ซี พี เอ็น นะครับเครื่องดื่มคือ ที เอ ซี ซี ร้านอาหารนะ เอ็ม เค Suki นะครับสื่อเป็นพวกแพน บี วี จี ไอ สำหรับสื่อสาร Advance นะครับปีกก็คือ บี เจ ซี ซี พี โอ ซี อาร์ ซี นะ เอ โอ ที นะครับนี่คือมุมมองของกูรูท่านที่สามต้องบอกเลยว่ามองกันแบบว่าทั้งสัปดาห์นะครับอันนี้มาถึงช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงของเราดีกว่านะครับแต่ว่าทีมข่าวเองมีการเฝ้าเกาะติดหน้าจอหน้ากระดานถือว่าเป็นหมากเกมหุ้นที่มีความน่าสนใจและน่าติดตามต้องบอกเลยว่าต้องดูด้วยว่าวันพรุ่งนี้จะมีความต่อเนื่องหรือไม่นะที่วันนี้ต้องบอกเลยว่าโชว์ฟอร์มแล้วเล่นต้องบอกว่าเล่นได้แบบว่า แข็งแรงและแข็งแกร่งจริงๆนะสำหรับตัวของกันกุลนะครับตัวแรกสวิงแรกได้ว่าปิดที่สามบาท แปดสิบหกสตางค์เพิ่มขึ้นสิบแปดสตางค์คิดเป็น สี่จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ สวิงแรกนะครับส่วนสวิงที่สองนะต้องบอกเลยว่าวันนี้อยู่ดีก็ปื๊ดขึ้นมาเลยนะคือตัวของ เซเว่น Up นะหรือเจ็ด Up นั่นเองแล้วราคาหุ้นวันนี้ปิดที่หนึ่งบาทหกสิบสี่สตางค์เพิ่มขึ้นยี่สิบเอ็ดสตางค์คิดเป็น สิบสี่จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือ สุดสวิงนะครับตัวที่สองนะส่วนสวิงตัวที่สามนั้นจะเป็นใครไม่ได้นอกจากตัวของ เอ อี ซี นะครับราคาหุ้นปิดที่สองบาทหกสิบเพิ่มขึ้นสี่สิบสี่สตางค์นะครับคิดเป็น ยี่สิบจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องบอกว่าวันนี้วอลุ่มการซื้อขายยังคงหนาแน่นอย่างต่อเนื่องนะถือว่าเป็นสวิงที่สามต้องบอกว่าเล่นกันแบบว่าดุดุโหดโหดนะเรียกว่าตรงจุดนี้นะครับมาสู่สุดสวิงตัวที่สี่นะครับถือว่าวันนี้เรียกว่าทำไฮใหม่แล้วก็มาปิดแบบไม่ไฮนะครับเรียกว่านั่นคือตัวของ เอ ดี ดี นั่นเองราคาหุ้นปิดที่ สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์เพิ่มขึ้นสี่สิบสตางค์นะครับคิดเป็น สองจุด สามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าเป็นสวิงตัวที่สี่ถือว่าไปอยู่ในน้องใหม่อยู่ในบนกระดานของ เอ็ม เอ ไอ นะต้องบอกเลยว่าวันนี้ขึ้น ฮิตติดชาร์ตอันดับสองเลยทีเดียวว่าซื้อขายไปถึงปิดเลขสวยด้วยนะฮะ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่จุดศูนย์แปด ล้านบาทถือว่ามีวอลุ่มการซื้อขายที่หนาแน่นเปลี่ยนมือกันแบบว่า สุดๆกันไปเลยนะฮะสำหรับตัวของ เอ ดี ดี ต้องเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะครับนี่คือช่วงเวลาของสี่หุ้นสุดสวิงในวันนี้นะครับมาถึงจากสี่หุ้นสุดสวิงโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมาสู่ช่วงที่สองของรายการคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บ โดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนะครับนักเทคนิคของ Maybank กิมเองวันนี้ให้เทคนิคมา สองตัวนะครับต้องบอกเลยว่าผมเชื่อว่า ถนนทุกสายก็ส่งเสียงเชียร์กันนะซึ่งคุณอภิวัฒน์มองในส่วนของเชิงเทคนิคแล้วต้องบอกเลยว่านั่นคือตัวของ K-Bank น่าจับตามองนะเรียกว่าเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวนะครับให้แนวรับ K-Bank ที่หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์แนวรับถัดไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะสำหรับแนวต้านของ K-Bank อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทถ้าเกิดว่าผ่านไปได้นะป้ายหน้าเจอกัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะซึ่งวันนี้ราคาหุ้น K-Bank ปิดที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทเพิ่มขึ้นสองบาทห้าสิบนะครับคิดเป็น สองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือตัวของ K-Bank นะครับผมเชื่อว่าวันนี้เทรด K-Bank เนี่ยมากจริงๆนะต้องถือว่าเป็นหุ้นที่ เป็นหนึ่งในเบญจภาคีของตลาดหุ้นไทยกันเลยทีเดียวนะครับส่วนตัวที่สองนะครับที่ คุณอภิวัฒน์แนะนำมานั่นคือตัวของ ที คิว เอ็ม นะครับต้องบอกเลยว่าคุณคุณอภิวัฒน์มองเลยว่าโอ้โหกราฟนี่เอ๊ะกราฟนี่ต้องบอกเลยว่าเกิดภาพการกลับตัวแล้วนะครับให้ แนวรับ ที คิว เอ็ม ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบแปดบาท ห้าสิบสตางค์แนวรับไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์สำหรับแนวต้านของ ที คิว เอ็ม อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทแนวต้านถัดไปอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทนะครับซึ่งวันนี้ราคาหุ้น ที คิว เอ็ม ปิดที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับเพิ่มขึ้นสามบาทห้าสิบสตางค์คิดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ตรงจุดนี้ผมเชื่อว่าแฟนรายการช่วงของหุ้นที่แซ่บฟังแล้วนะครับทั้ง ได้เห็นแล้วเอ๊ะเทคนิคที่คุณอภิวัฒน์มองดูทั้ง K-Bank ที คิว เอ็ม นะครับคืนนี้อย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะเพื่อที่จะวางหมากในส่วนของสายเทคนิคนะครับเรียกว่าจะพิชิตในเกมบนกระดานหมากกล เส้นทางของเทคนิคนี้อย่างไรในวันพรุ่งนี้ครับผมมาสู่ช่วงที่สามของรายการนะถือว่าเป็นช่วงของทีมข่าวของHOONINSIDEมีการรวบรวมนะหรือว่ามองดูแล้วนี่เป็นประเด็นที่มีความน่าสนใจเรามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารของ บริษัทจดทะเบียนมาเล่าสู่กันฟังเริ่มจากข่าวแรกนะครับ เอ็น อี อาร์ นะปรับเป้ารายได้ปีนี้เป็น สองจุดสี่ห้า หมื่นล้านบาทนะครับนายชูวิทย์จึงธนสมบูรณ์นะครับประธานเจ้าที่บริหารบริษัท นอร์ทอีสต์รับเบอร์จำกัดมหาชนนะฮะหรือว่า เอ็น อี อาร์ นั่นเองนะเปิดเผยว่า บริษัทได้มีการปรับเป้านะรายได้ปี สองห้าหกสี่ เนี่ยเป็น สองจุดสี่ห้า หมื่นล้านบาทนะจากเดิมที่บริษัทมีการตั้งเป้าหมายรายได้ไว้ที่ สองจุดสอง หมื่นล้านบาทนะได้มีการปรับเป้าปริมาณการขายเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดสี่ แสนตันนะจากเดิมที่วางไว้ สี่จุดหนึ่ง แสนตันนะครับ สี่จุดหนึ่ง แสนตันนะ เนื่องจากบริษัทมีความสามารถในการผลิตนี้เพิ่มขึ้นนะซึ่งสามารถรองรับยอดขายโดยขณะนี้ยอดขายของบริษัทครอบคลุมจนไปถึงไตรมาสสี่โอ้โหเรียกว่านะกระข้ามไตรมาสสอง สามและสี่กันเลยทีเดียวนั้นได้มีการตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่มีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นนะเพื่อรองรับกลุ่มลูกค้า จากสิงคโปร์และอินเดียนะประกอบกับราคายางมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะและได้มีการได้ลูกค้าใหม่นะเพิ่มความหลากหลายนะสำหรับทิศทางของราคายางคุณชีวิตบอกว่าโอ้ยังคงอยู่ในช่วงของขาขึ้นนะครับโดยคาดราคายางแผ่นรมควันเฉลี่ยปีนี้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลจากเดิมจากปัจจุบันอยู่ที่ หกสิบหก บาทต่อกิโลกรัมนะเทียบกับปีก่อนอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลนะในปลายปี สองห้าหกสี่ หรือปลายปีนี้บริษัทมีแผนที่จะขยายโรงงานนะครับเรียกว่าเพื่อจะเพิ่มกำลังการผลิตอีก ห้าหมื่น ตันนะจากเดิมเนี่ยมี กำลังการผลิตอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น ตันนะเป็น ห้าแสนหนึ่งหมื่น ตันนะโดยบริษัทจะมีการลงทุนซื้อเครื่องจักรอีกประมาณ ห้าสิบ ล้านบาทนะเพื่อรองรับทั้งลูกค้ารายใหม่และรายเก่าที่ต้องการสั่งสินค้าเพิ่มขึ้นนะครับนี่คือ ความคืบหน้าของ เอ็น อี อาร์ นะครับมาสู่ ข่าวเด่นบจข่าวที่สองนะครับนั่นคือตัวของกันกุลนะครับกันกุลมั่นใจครึ่งปีหลังรายได้กำไรโตต่อเนื่องนะครับนายดรสมบูรณ์เอื้ออาชาไสยนะครับประธานเจ้าที่บริหารบริษัทกันกุลเอนจิเนียริ่งจำกัดมหาชนหรือกันกุลเปิดเผยว่า กลุ่มบริษัทมีความมั่นใจในศักยภาพของรายได้และกำไรในครึ่งปีหลังว่าจะเติบโตอย่าง โดดเด่นต่อเนื่องจากครึ่งปีแรกเนื่องจากได้มีการขยายโอกาสไปยังธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพืชเศรษฐกิจนะครับอย่างกัญชงหรือกัญชาเพื่อสร้างจุดแข็งและสร้างความได้เปรียบในแง่ของการแข่งขันธุรกิจให้กลุ่มบริษัทในอนาคตรวมถึงการวางแผนลงทุนในการทำโรงสกัด ซี บี ซี บี ดี นะบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีกำลังการผลิต หนึ่ง ตันต่อวัน ซึ่งมีแผนที่จะจำหน่ายทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศต่อไปนอกจากนี้กันกุลยังมีการขยายธุรกิจไปยังเกี่ยวเนื่องกับระบบไฟฟ้าเพื่อต่อยอดของธุรกิจในขณะที่งานรับเหมาและงานวางระบบด้านวิศวกรรมหรือว่า อี พี ซี ได้มีการเข้าร่วมประมูลนี้กว่า ห้าพัน ล้านบาทและคาดว่าจะได้งานไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งจะมีการทยอยทราบผลภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนับจากนี้นะจากปัจจุบันมีงาน อี พี ซี ที่อยู่ในมือหรือ backlog นะว่าอยู่ที่ประมาณ เก้าพันหก เก้าพันหกร้อย ล้านบาท ซึ่งจะทยอยรับรู้รายได้ในอีกหนึ่งอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้านะครับนี่คือช่วงของข่าวเด่นบจในหรือเป็นช่วงที่สามของรายการกล้วยหอมกับกูรูแต่สุดท้ายนั้นเราต้องมี บทของแถมนะครับในนี้มีบทสัมภาษณ์นะเรียกว่าผู้บริหารของ บี เอ็ม หรือว่าบางกอกชีทเมทัลนะฮะโดยคุณธานินทร์สัจจะสมบูรณ์นะถือเป็น ซี อี โอ ของ บี เอ็ม นั่นเองจะมาพูดถึงนะฮะเรียกว่ามาสรุปภาพรวมของปีของไตรมาสหนึ่งแล้วก็มองไตรมาสสองนะครับว่าปีนี้ บี เอ็ม จะมีทิศทางอย่างไรซึ่งผมเชื่อว่านักลงทุนคงจะได้เรามาฟังบทสัมภาษณ์นะครับเรียกว่าแบบพร้อมๆกันนะครับสำหรับรายการ กล้วยหอมกับกูรูวันนี้ก็ต้องขออำลาไปก่อนนั้นระหว่างจบก็เราไปฟังพร้อมๆกันยังไงก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม
ครับ เอ่ออยากให้พี่นินสรุปผลการดำเนินงานนะฮะของ บี เอ็ม ใน คิว หนึ่ง ให้ฟังว่ารายได้เป็นไงบ้างกำไรเป็นไงบ้าง แล้วก็อะไรที่ทำให้รายได้ของเราดีแล้วก็กำไรดี
ครับก็ คิว หนึ่ง ปีที่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ รายได้เราทำได้ สองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดห้าสี่ ล้านบาทนะครับ รายได้เราโตขึ้น หกสิบจุดเจ็ดหก ล้าน เมื่อเทียบกับ คิว หนึ่ง ปี หกสาม ซึ่งโตขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนผลประกอบการกำไรเราก็ สิบสามจุดแปดหนึ่ง ล้านบาท ทำกำไรโตขึ้นจากปีก่อน สองจุดห้าสอง ล้านบาท เมื่อเทียบ คิว หนึ่ง ปี หกสาม ซึ่งโตขึ้น ยี่สิบสองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายได้หลักๆที่เติบโตขึ้นมาก็จะเห็นว่าในส่วนของสินค้าส่งออกที่เราเพิ่งสตาร์ทเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปีนี้เราก็โตขึ้นคือผลิตผลได้ดีขึ้น ก็ทำให้เติบโตขึ้นทั้งผลประกอบการทั้งรายได้นะครับ ก็หลักๆมาจากตัวนี้แล้วก็ส่วนอื่นๆก็ทำจากผลประกอบการที่เราต่อสู้กับโควิดมา ก็ทำให้เราปรับปรุงตัวรองรับได้ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วครับ
แนวโน้มเอ่อไตรมาสที่สองเป็นไงบ้างครับ
ครับ ครับก็ ก็ต่อเนื่องจาก คิว หนึ่ง คิว สอง ปีที่แล้วเนี่ยโควิดกำลังลุกหนักในไทยนะครับ ไม่ว่าจะลูกค้าเราหรือสินค้าที่เราจะส่งไปให้ลูกค้า เราก็มีความติดขัดนะครับ สำหรับปีนี้การประกอบการของเราเนี่ยทำได้ดีขึ้น เราตั้งรับได้ดีขึ้น ว่าง่ายๆ เราก็คาดว่ารายได้สำหรับ คิว สอง ปีนี้น่าจะโตกว่า คิว สอง ปีที่แล้ว ไม่ว่าจะทั้งรายได้หรือว่าผลประกอบการทางกำไร ก็คิดว่า คิว สอง ปีนี้ก็คงจะเติบโตขึ้นจากปีก่อนนะครับ ไม่ว่าจะรวมทั้งปี หกสี่ เราก็คิดว่าคาดหวังว่าจะเป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับ
ครับ
ไม่ว่าการเติบโตทั้งรายได้และผลประกอบการจากกำไรนะครับ
ครับ
ก็คิดว่าเติบโตตามที่เคยให้ข่าวกับนักลงทุนไว้นะครับ
ถามคำถามที่สามก็คืออยากให้พี่นินเล่าให้ฟังว่าหลังจากนี้เนี่ยเอ่อ บี เอ็ม นะครับเอ่อนักลงทุนจะเห็นอะไรธุรกิจใหม่ๆเพิ่มเติมไหมครับที่ที่เราวางไว้ครับ
ครับ ก็ บี เอ็ม ตั้งแต่เราเข้าตลาดมาก็ครบ ห้า ปีไปเมื่อ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานี่นะครับ ไม่ว่าแผนการลงทุนทั้งหลายที่เราเข้าตลาดมาเราก็บอกไปเราก็ ปฏิบัติไปก็เป็นไปตามข่าวที่เราให้ทุกประการนะฮะไม่ว่าจะเริ่ม ลงทุนกับญี่ปุ่นนะฮะตั้งแต่ก่อนเข้าตลาดเข้าตลาดมาเราก็ทำสำเร็จไปแล้ว ไม่ว่าจะร่วมทุนกับญี่ปุ่นแล้วก็เปิดโรงงานที่โรจนะแล้วก็ กำลังจะเปิดโรงงานประกอบกิจการแล้วนะครับ แล้วก็แผนการลงทุนที่เราจะ ทำต่อไปนี้ในปีนี้นะครับที่เรากำลังดำเนินการอยู่เนี่ย เมื่อปลายปีธันวาเนี่ย เราซื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่ และตอนนี้เราก็กำลังถมที่อยู่ เพื่อจัดตั้งเป็น Free Trade Zone นะครับเขตส่งออก นะครับเพื่อรองรับกับธุรกิจการส่งออก นะครับเพื่อจะเป็นปัจจัยสนับสนุนทำให้ต้นทุนในการส่งออกเรา ดีขึ้น เพื่อผลประกอบการเราจะได้ดีขึ้นนะครับ ก็อันนี้ก็คิดว่า หลังจากเตรียมพื้นที่เสร็จเราก็อาจจะก่อสร้างโรงงานนะครับ แล้วก็คิดว่าปลายปีหรือต้นปีหน้าก็อาจจะเปิด ได้เปิดการใช้งาน Free Trade Zone อันนี้ได้นะครับ ส่วนการลงทุนในประเทศก็ สินค้าที่เราเพิ่มเติมมาที่ว่าเราจะเปิดตัวกันเรื่อง อี วี อี วี ตุ๊กๆนะครับ ก็
เมื่อไหร่ครับ
คิดว่าประมาณสักปลาย คิว สอง เนี่ยเดือนหน้าหรือว่าต้น คิว สาม เนี่ยจะคงเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ มินิตุ๊กๆแล้วก็ ต่อเนื่อง จาก อี วี เนี่ยทำให้เรา ผลิตแบตเตอรี่นะครับประกอบแบตเตอรี่ผลิตแบตเตอรี่เพื่อใช้งานเพื่อลดต้นทุนในการ service กับตุ๊กๆอีกทีหนึ่งนะครับแล้วไม่ว่าจะเป็น อี วี ต่างๆนะครับ ส่วน อีกลายอีกลายผลิตเรื่อง automation นะครับ automation เนี่ยเรา เปิดแผนกขึ้นมาหรือเปิดบริษัทลูกขึ้นมานะครับ บี เอ็ม ไอ เนี่ย เพื่อจะ รองรับ การผลิต automation เพื่อ เพื่อสนับสนุนให้กับ เอส เอ็ม อี นะครับ หลังจาก New Normal แล้วเนี่ยเราหลังจากโควิดแล้วก็คือ New Normal ทุกคนจะ พยายาม ใช้ Automation นะครับเราก็จะสนับสนุนเพื่อให้ เอส เอ็ม อี บ้านเราเนี่ยมีการเติบโตได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งส่วนอีกเคสหนึ่งที่เรา
โรงเรือน
โรงเรือนนะครับก็คือเราเนี่ย เป็นบริษัทที่แปรรูปโลหะ และเราก็มีความเชี่ยวชาญในการ ผลิตสินค้าเพื่อการเกษตร อย่าง machine เกษตรที่เราผลิตอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
ตอนนี้เราต่อยอด
การแปรรูปอันนี้เราก็คือต่อยอดของเรา เราก็สามารถจะไม่ว่าจะแปรรูปโรงเรือนหรือว่าเอาระบบ automation automation มาใส่ในโรงเรือนนะครับเพื่อความสมบูรณ์ของโรงเรือนนะครับ อันนี้
เรียกว่าต่อ
ก็สามารถเอาไปใช้งานซื้อแล้วไปใช้งานได้ทันทีให้จบไปเลย
ทำเรื่อง smart โรงเรือนใช่ไหมครับ
ครับ
เหมาะกับ
ก็สุดท้ายก็คือเพื่อเพื่อให้เป็น smart โรงเรือน อ่าอย่างเราชาวบ้าน ขอซื้อ ไปปลูกโรงเรือนเล็กๆซื้อไปติดตั้งเสียบปลั๊กโอ้ย ผลผลิตเติบโตขึ้นมาใช้งานได้
ก็คือเป็นเกษตรที่แบบเป็นระบบปิด
ครับ ครับเกษตรระบบปิดใช่ใช่ครับ
เหมาะกับเอ่อไปทำเกษตรด้านไหนบ้างครับ
ก็ สินค้าทุกอย่างในลักษณะออร์แกนิกนะครับเรียกว่าควบคุมมลพิษ
อย่างนี้กัญชงกัญชาทำได้ไหมครับ
ก็ทำได้ทุกประเภทแล้วครับได้หมดได้หมดทั้งกัญชงกัญชาครับ
ให้พี่นินฝากอะไรถึงนักลงทุนครับตอนท้ายนี้ครับ
ครับก็อยากจะฝากนักลงทุนนะครับว่า บี เอ็ม เราเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เรา จะ มุ่งมั่นการเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับเพื่อ ความมั่นคงของบริษัทและผู้ถือหุ้นนะครับก็ขอให้ทุกคนมั่นใจว่าเราจะก้าวไปอย่างมั่นคง นะครับก็ขอฝากนักลงทุนไว้เท่านี้นะครับครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ